ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงเป็นไม้เลื้อยสุดแปลกพิสดารที่มีการพัฒนาใบมาเป็นกับดักเพื่อจับแมลง และมีความสวยงามโดดเด่นไม่เหมือนใคร สามารถปลูกไว้ในครัวเรือนหรือแขวนไว้บริเวณชายคาบ้านได้ เติบโตได้ง่ายสามารถขยายพันธุ์ด้วยวิธีการปักชำ และเป็นไม้ที่ชอบความชื้นและแสงแดดรำไร นอกจากนี้หม้อที่ใช้สำหรับดักจับแมลงยังสามารถนำปรุงเป็นอาหารได้อีกมากมาย ทั้งแบบชุบแป้งทอดหรือนึ่งใส่ข้าวเหนียวเข้าไปภายในพร้อมทั้งปรุงรสด้วยน้ำกะทิ จึงถือเป็นอาหารทานเล่นยามว่างที่อร่อยไม่น้อยเลยทีเดียว หากพูดถึงไม้ดอกประดับที่สามารถขับไล่ยุงได้ ต้องขอแนะนำต้นเจอราเนียมที่มีลักษณะเป็นไม้พุ่มต้นสูงแต่กิ่งก้านเป็นพุ่มแน่น และมีความพิเศษที่ดอกมีสีสันสวยงามมากกว่าแปดสีทั้งสีขาว สีชมพู สีส้ม สีแดงและสีม่วงเป็นต้น ซึ่งบางครั้งก็อาจพบสีพิเศษสองสีในดอกเดียวอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีสรรพคุณช่วยป้องกันยุงได้ตั้งแต่ช่วงเย็นเป็นต้นไป ใบของต้นเจอราเนียมจะขับกลิ่นน้ำมันหอมระเหยโชยออกมาตามธรรมชาติ มีกลิ่นหอมคล้ายกลิ่นตะไคร้จึงเหมาะสำหรับปลูกไว้บริเวณรอบบ้านหรือชายคาบ้านได้เช่นกัน ต้นตำแย่แมวหรืออีกชื่อที่คุณรู้จักกันดีว่าต้นกัญชาแมวพืชที่ได้รับความนิยมจากกลุ่มคนรักแมว เพราะพืชชนิดนี้มีสรรพคุณช่วยรักษาอาการเจ็บป่วย ช่วยขับสารพิษในร่างกายของแมวได้ แถมยังสามารถเป็นพืชสมุนไพรช่วยรักษาคนได้เช่นกัน ทั้งอาการหลอดลมอักเสบช่วยแก้อาการไอรวมถึงเป็นยารักษาโรคหอบหืดได้อีกด้วย และที่สำคัญยังสามารถหลั่งสารเนปทาแลคโตน เนเปตาแลคโทน ที่มีคุณสมบัติช่วยขับไล่ยุงและแมลง หากบ้านไหนเลี้ยงแมวแนะนำปลูกต้นตำแย่แมวไว้ คุณจะได้ประโยชน์สองทางเลยทีเดียวครับ ต้นมอสซี่บัสเตอร์เป็นพืชที่ถูกพัฒนาขึ้นด้วยวิธีการทางพันธุวิศวกรรม มีจุดเด่นอยู่ที่ใบขอบหยักคล้ายกับต้นเจอราเนียม มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์แบบตะไคร้หอม ทำให้มีประสิทธิภาพสามารถส่งกลิ่นระเหยได้ไกลกว่า สิบ เมตรเลยทีเดียว แต่หากคุณสนใจอยากปลูกต้นมอสซี่บัสเตอร์ควรเลือกต้นที่มีขนาดใหญ่ เพราะต้นที่มีขนาดเล็กนั้นกลับส่งกลิ่นระเหยดึงดูดแมลงแทน ดังนั้นวิธีการเลี้ยงดูควรปลูกต้นมอสซี่บัสเตอร์ควรปลูกให้ห่างจากบริเวณบ้านก่อน หากมีขนาดที่โตเต็มที่แล้วก็ค่อยย้ายมาไว้ภายในบ้านได้ครับ ต้นวิกคือไม้อวบน้ำชนิดหนึ่งที่มีลักษณะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก ใบกลมสีเขียวอ่อนหนานุ่มขอบใบมีรอบหยักดูน่ารักเป็นไม้ที่กำลังอินเทรนด์สุดๆในช่วงนี้เพราะกลิ่นของใบวิกนี้สามารถช่วยลดอาการหวัดได้เป็นอย่างดี แถมมีกลิ่นหอมพิเศษคล้ายเมนทอลสามารถสูดดมช่วยผ่อนคลายได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้หากเด็ดใบมาขยี้เบาๆก็จะได้กลิ่นหอมระเหยกระจายมากขึ้น สามารถป้องกันยุงแมลงต่างๆได้อย่างดีและหากปลูกประดับไว้ในบ้านคุณอาจเห็นดอกสีม่วงสวยงดงามงอกมาให้คุณเห็นอีกด้วยครับ ต้นดอกดาวเรืองไม้ประดับดอกไม้สีเหลืองสวยงดงาม เป็นดอกไม้ที่ได้รับความนิยมอันดับต้นๆที่กลุ่มคนรักต้นไม้มักนำมาปลูกตกแต่งสวน สามารถทนต่อทุกสภาพอากาศปลูกง่ายชอบแสงแดดรำไรและมีกลิ่นหอมยาวนานช่วยไล่แมลงที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดี นอกจากนี้หากนำดอกดาวเรืองมาทำน้ำหมักก็สามารถฉีดไล่แมลงพืชหรือกำจัดไส้เดือนฝอยในดินรวมถึงสารสกัดจากดอกดาวเรืองนั้นยังใช้กำจัดลูกน้ำได้อีกด้วย เป็นยาสมุนไพรฆ่าแมลงจากธรรมชาติที่ไม่มีสารเคมีตกค้างเหมาะสำหรับคนสนใจปลูกผักออร์แกนิกจริงๆครับ ต้นสนหอมเป็นไม้ประดับที่ได้รับความนิยมเพราะรูปทรงที่คล้ายคลึงกับต้นคริสต์มาสมีความสูงที่กำลังพอดีไม่เล็กหรือใหญ่จนเกินไป เหมาะสำหรับใช้ตกแต่งสวน นอกจากนี้ยังมีกลิ่นหอมอ่อนๆเฉพาะตัวคล้ายกลิ่นของตะไคร้หรือมิ้นท์ซึ่งกลิ่นเหล่านี้เป็นกลิ่นที่ยุงไม่ชอบและมักจะหลีกเลี่ยงบินไปยังบริเวณที่มีกลิ่นเหล่านั้น ต้นสนหอมขยายพันธุ์ได้ค่อนข้างง่ายด้วยวิธีการตอนกิ่งและการปักชำไม้กิ่งเป็นไม้ที่ชอบแสงแดดจัดและต้องการน้ำมากจึงเหมาะสำหรับผู้ที่มีเวลาดูแลอย่างสม่ำเสมอครับ ต้นจิงจูฉ่ายเป็นผักสมุนไพรจีนมีลักษณะคล้ายต้นขึ้นฉ่ายได้รับความนิยมมาปรุงอาหารโดยเฉพาะเกาเหลาต้มเลือดหมูมีสรรพคุณให้พลังงานสูงช่วยขับลมลดอาการท้องอืดมีแคลเซียมและสามารถช่วยต้านโรคมะเร็งได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังมีกลิ่นหอมที่ยุงไม่ชอบอย่างรุนแรงและหากนำใบมาขยี้ทาตัวก็สามารถกันยุงได้เช่นกัน ต้นจิงจูฉ่ายจึงเป็นพืชผักสารพัดประโยชน์เพียงนำมาปลูกไว้บริเวณชายคาบ้านเราก็จะปลอดภัยจากยุงร้ายได้อย่างแน่นอน เรียกได้ว่าเป็นการจำกัดยุงที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารเคมีเลยสักนิดเดียว ต้นโหระพาพืชสมุนไพรที่คุ้นเคยกันอย่างดีเป็นอีกหนึ่งชนิดพันไม้ไล่ยุงที่นอกจากจะช่วยปัดเป่าเจ้ายุงร้ายได้แล้วนั้นยังสามารถนำมาใช้ประกอบอาหารได้หลากหลายอีกด้วยเพราะมีกลิ่นที่หอมเฉพาะตัวจึงเหมาะสำหรับนำมาปรุงเพิ่มรสชาติให้กับอาหารไทย นอกจากนี้ยังเป็นพืชสมุนไพรที่มีสรรพคุณช่วยรักษาโรคเช่นช่วยกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย และมีส่วนช่วยช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกายจึงถือเป็นอีกหนึ่งพันไม้ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนจริงๆครับ ต้นตะไคร้หอมถือว่าเป็นพืชยอดนิยมอันดับต้นๆมีใบเล็กเรียวยาวขึ้นในลักษณะทรงไม้พุ่มมีสีเขียวเหลืองผสมกันสร้างความสวยงามให้กับพื้นที่โดยรอบเป็นพืชที่ปลูกง่ายแค่ใช้เหง้าฝังดินเพื่อขยายพันธุ์จะปลูกใส่กระถางวางไว้ริมระเบียงหรือสวนในบ้านก็ได้ นอกจากนี้ต้นตะไคร้หอมเป็นพืชสมุนไพรที่มีสรรพคุณอยู่มากมาย มีกลิ่นหอมช่วยไล่ยุงแมลงต่างๆได้ผลชัดเจนและที่สำคัญสามารถนำมาใช้ประกอบอาหาร หรือต้มน้ำไว้ดื่มแก้กระหายสร้างความสดชื่นได้อีกด้วยครับ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด